กบสองตัวกับนกกระจอกเทศ กบสองตัวอาศัยอยู่ในหนองน้ำแห่งหนึ่ง พวกมันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเสมอ วันหนึ่งกบตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า ฉันอยากบินได้จังจะได้ไปเที่ยวชมโลกกว้าง กบอีกตัวหัวเราะ เธอพูดอะไรบ้าๆไปได้ยังไงกบไม่มีปีกนะ กบตัวแรกถอนหายใจ ฉันรู้สิแต่ฉันแค่ฝันไง ทันใดนั้นนกกระจอกเทศตัวหนึ่งก็เดินผ่านมา กบสองตัวมองนกกระจอกเทศด้วยความอิจฉา โชคดีจังนะ กบตัวแรกพูด เธอมีปีกบินได้ไปไหนมาไหนก็สะดวก นกกระจอกเทศหยุดเดินและมองกบสองตัว พวกเธออยากบินเหรอ กบสองตัวพยักหน้าอย่างตื่นเต้น นกกระจอกเทศยิ้ม ได้สิงั้นพวกเธอเกาะหลังฉันมาเลย ฉันจะพาพวกเธอไปบิน กบสองตัวดีใจมาก พวกมันกระโดดขึ้นไปเกาะหลังนกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศกางปีกและบินขึ้นสู่ท้องฟ้า กบสองตัวมองไปรอบๆด้วยความทึ่งพวกมันเห็นทิวทัศน์ที่สวยงาม มองเห็นภูเขาแม่น้ำและป่าไม้ กบตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า ขอบคุณนะที่พาพวกเรามาบินด้วยกัน พวกเราสนุกมากเลย นกกระจอกเทศยิ้ม ไม่เป็นไรดีใจที่พวกเธอชอบ กบสองตัวบินไปกับนกกระจอกเทศเป็นเวลานาน พวกมันรู้สึกมีความสุขมาก แต่แล้วทันใดนั้นนกกระจอกเทศก็เริ่มบินต่ำลงกบสองตัวมองลงไปด้านล่างด้วยความตกใจ เราจะลงจอดที่ไหนเหรอ กบตัวหนึ่งถามด้วยความกลัว นกกระจอกเทศยิ้ม ลงที่หนองน้ำของพวกเธอไง กบสองตัวมองหน้ากันด้วยความงุนงง แต่ทำไมล่ะ กบตัวหนึ่งถาม พวกเราอยากบินไปเที่ยวชมโลกกว้าง ไม่ได้อยากกลับมาที่หนองน้ำนี่ นกกระจอกเทศหัวเราะ พวกเธอคิดว่าฉันจะพาพวกเธอไปเที่ยวไหนเหรอ ฉันแค่หลอกพวกเธอเล่นเท่านั้น กบสองตัวโกรธมาก พวกมันกระโดดลงจากหลังนกกระจอกเทศและตกไปในหนองน้ำ เธอชั่วร้ายมาก กบตัวหนึ่งตะโกน นกกระจอกเทศหัวเราะอีกครั้ง ก็พวกเธออยากบินนี่ ฉันแค่ทำให้ฝันของพวกเธอเป็นจริงไง นกกระจอกเทศบินจากไปกบสองตัวมองตามด้วยความโกรธและผิดหวัง เราถูกหลอกแล้ว กบตัวหนึ่งพูด กบอีกตัวถอนหายใจ ใช่ฉันเดาว่ากบไม่มีวันบินได้จริงๆ กบสองตัวว่ายกลับไปยังบ้านของพวกมัน พวกมันรู้สึกเศร้าและผิดหวัง แต่พวกมันก็รู้ว่าพวกมันโชคดีที่ยังมีชีวิตอยู่ นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า อย่าเชื่อคนง่ายๆ ฝันของเราอาจจะเป็นจริง แต่บางครั้งมันก็ไม่เป็นอย่างที่เราคิดไว้ สิ่งสำคัญที่สุดคือการมีชีวิตอยู่และมีความสุขกับสิ่งที่มี